สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะเราก็มาคุยกันเรื่องตัวเลขเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตีมีแนวทางตัวเลขมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะเป็นแนวทางตัวเลขของเจ๊เอมนะคะ เจ๊เอมท่านก็โทรแกก็โทรมาย้ำนะคะว่าแกมีตัวเลขมาอยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะแนวทางตัวเลขนะคะเป็นเพียงการนำเสนอเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปหยิบจับหรือว่าหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่าตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะเพราะเราไม่รู้นะคะว่ากองฉลากนะคะจะออกเลขตัวไหนนะคะตีเอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เจ๊เอ็มนะคะก็โทรมาย้ำแล้วนะคะแกก็ให้ตัวเลขไว้นะคะ แนวทางตัวเลขของเจ๊เอ็มนะคะก็มีแปดศูนย์นะคะแล้วก็แปดเจ็ดค่ะแล้วก็แปดสองค่ะแปดหกนะคะแล้วก็สามสอง สามศูนย์นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะที่เจ๊เอ็มบอกว่าให้ หยิบจับหรือว่าหาลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือกันไว้นะคะคนละใบสองใบนะคะเผื่อมีโชคมีลาภนะคะเจ๊เอ็มเน้นให้ก็เป็นแปดศูนย์นะคะแล้วก็แปดหกนะคะแล้วก็สามศูนย์นะคะตัวนี้ตัวสามตัวนี้นะคะที่ว่าเจ๊เอ็มชอบนะคะ ยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็แคปไว้นะคะหรือว่าจดไว้นะคะกันลืมนะคะเพราะ เพราะว่าฝ่าจะถึงใกล้วันหวยออกนะคะก็ลืมตัวเลขนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมแคปไว้เลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เจ๊เอมแกจะแม่นเลขล่างนะคะแต่เวลาซื้อตัวเลขก็ต้องซื้อไปซื้อกลับนะคะเหมือนที่เขาบอกว่าไม่กลับก็ตับแตกนะคะท่านผู้ชมคะแคปกันไว้หรือว่าจดกันไว้หรือยังคะ จดไว้นะคะกันลืมนะคะชัดไหมคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภกับเลขของเจ๊เอมนะคะท้ายนี้นะคะยังไงตีก็ขอฝากช่องตีคนเดิมด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งนะคะฝากกดติดตามให้ช่องตีคนเดิมด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆนะคะ ท้ายนี้นะคะตีก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มีโชคมีลาภเฮงๆถูกหวยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านี้กันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going going going.